นั่นเสียงกรอบนะครับ <laughs> กรอบมากครับเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมปลอดสารนี่ชอบครับ
สุดยอด นี่พูดถึงความจริงครับผม
ทำเป็นอินทรีย์นะครับ อินทรีย์ก็
คือเราก็จะใช้
คนกินปลอดภัยครับคนทำก็ปลอดภัยเหมือนกันครับ นี่สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอีกเช่นเคยนะครับ ผมผ่านมาทางนี้นะครับก็มาเจอ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ มีปลูกหลายอย่างเลยนะครับนี่ครับ พื้นที่ก็ กว้างพอสมควรนะครับ ทางเจ้าของสวนก็ได้ มาปลูกนี่ครับปลูกข้าวโพดนะครับฝั่งซ้ายมือ ของผมนะครับเป็นปลูกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดส่วนแถวถัดมานะครับจะเป็น มะเขือนะครับมะเขื
มะเขือเปราะเนาะ
อเปราะนะครับ
ครับผม
แล้วมาดูเจ้าของพื้นที่เลยครับเจ้าของสวนสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่เป็นสวน
คุณพี่อะไรครับผม
ผมชื่อสมัยเจริญยิ่งครับผมอยู่บ้านโนนกลางตำบลผือเนาะ
สมัยเจริญยิ่ง อยู่บ้านโนนกลางตำบลผือนะครับ
ครับผม เนาะ
เป็น
ก็กำลังสลัดมะเขือนี่กำลังเริ่มทำแค่ปีหนึ่งครับผม
ปีหนึ่งเนาะ
กำลังเริ่มปลูกตั้งแต่คือครั้งแรกไงปกติจะปลูกข้าวโพดเนาะ
ครับ
ข้าวโพดก็เป็นอาหารสัตว์แล้วก็ตัดกิ่งตั
ใบ
ด
ลำต้น
ลำต้นให้วัวควายเราตัวนี้ก็เลี้ยงวัวอยู่ครับผม
ครับ ผม
ใช่
พื้นที่ที่พี่ปลูกนี่มีกี่ไร่ทั้งหมดครับ
จากนี้ไปถึงฝั่งนู้นเนาะประมาณสัก6
ครับ
ไร่ครับผม6 ไร่เอง
6 ไร่
6 ไร่แต่ข้างล่างยังไม่ได้ทำคือว่ามันจะต่ำอยู่คือไว้ทำนา 3 ไร่
ทำนา 3 ไร่
ข้างบนนี่ก็เหลือวัน6 ไร่
ครับ
6 ไร่ครับผมไว้ปลูกของทางการเกษตร
ก็ทำเป็นเกษตรผสมผสานเนาะพี่เนาะ
ช่วงหน้าฝน ครับผม
ครับปลูก ผักสวนครัวนะครับเอาไว้รับประทานส่วนที่เหลือก็เอาไปขายบ้าง
ครับผม คือที่สูงเราอย่างนี้เราก็ปลูกได้ทั้งหน้าฝนเราก็ปลูกได้หมดเนาะ ครับผมแต่ข้างล่างพูดถึงก็หน้านี้เราปลูกอาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างนี้ไงปลูกได้
ครับผม
ถ้าหน้าฝนเราต้องปลูกข้าวครับผมคือว่าน้ำมันจะมีน้ำขังครับผมมันก็
ปลูกข้าวใช่ไหม
เนาะ
พื้นที่ที่ปลูกทั้งหมดนี้พี่ปลูกอะไรบ้างครับ
ก็มี ข้าวโพดแล้วก็มะเขือเปราะแล้วก็แตงกวาแล้วก็ดอกดาวเรืองนู้นฝั่งนู้นเนาะ
ข้าวโพดใช่ไหมครับ ครับ
มองไม่เห็นหรือเปล่าแล้วก็ข้างล่างก็จะมีแตงกวาคือเราจะทำเป็นรุ่นเนาะ
ครับ
คือหมดรุ่นนี้ปั๊บตัดรุ่นนี้หมดแล้วก็จะ ปลูกเอาจะตัดออกอีกรุ่นหนึ่งไงคือจะให้เป็นหมุนเวียน
ครับ หมุนเวียนไปตลอด
ครับผมจะทำเป็นพืชเศษหมุนเวียนคืออย่าให้ขาดตลาดไงขาดตลาดคือ
ครับ
อย่าให้ขาดเราสรุปคือเราอย่าให้เราขาดเงินเนาะ
ใช่ครับ
คือจะได้หมุนเงินจะหมุนเวียนเกื้อหนุนน่ะ
ครับผม
ครับผม
แล้วน้ำเราได้มาจากส่วนไหนครับพี่
ครับผมน้ำคือเราเจาะบาดาลไงเจาะบาดาลครั้งเก่าเนาะ
น้ำ ครับ
ถ้าเจาะอยู่ฝั่งนั้นมองมันไกลครับผมไกลประมาณ200
ครับ
เมตรเนาะ
ครับผม
จากนี้มาคือ คือไม่เขตจำเป็นก็คือเราต้องเอาใช้น้ำจากบาดาลที่เราเจาะก่อนคือ
ครับ
ในสวนยางพาราฝั่งนู้นก่อนเนาะ
ครับผม
ถ้าเรามีทุนเราก็จะเจาะอยู่ใกล้ๆเจาะใกล้ๆแล้วก็จะได้ถ่ายน้ำอยู่ใกล้ๆไม่ต้อง
ตอนนี้ก็คือต้องหาทุนก่อน
ครับผมทุนก็ค่อนข้างจะเยอะเนาะใช้แเพงอะไรเงี้ย
<laughs> ครับผม โอเคเดี๋ยวพี่พานี่ครับมาทางข้าวโพดนะครับมาดูข้าวโพดหน่อย
เนาะเนาะครับผมโอ้เนาะ
ครับผม ตอนนี้ข้าวโพดกำลังออกเขาเรียกว่าอะไรออกดอกใช่ไหมครับหรือฝัก
ครับผม
ดอกหรือฝักเนาะ
ตอนนี้
ปลูกได้กี่วันแล้วครับพี่ตัวนี้
ตอนนี้ก็ประมาณสัก
รุ่นนี้กี่วัน
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครึ่งครับผม ประมาณวันที่2 ที่3เดือนมกราก็น่าจะได้ผลเนาะ
หนึ่งเดือนครึ่ง อ
คือปก๋ติมันอยู่ที่ประมาณสัก64ถึง68วัน
อ ครับผม
ตั้งแต่การเพาะปลูกตั้งแต่ออก ใช่ไหม
ครับ
มันต้องออกมาประมาณสัก สองประมาณ2 เดือนกว่าๆ
ครับ
มันจะได้ผล
ตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรครับพี่
ตัวนี้พันธุ์ข้าวเหนียวครับผม
พันธุ์ข้าวเหนียวสีขาวผสม
ลูกผสม ครับลูกผสม
โอ้กำลังสวยงามมากเลยครับดูครับ
ถ้าน้ำเนาะถ้าน้ำถึงกว่านี้ก็น่าจะฝักหนึ่งมันน่าจะใหญ่มากกว่า
ครับ ผม พื้นที่ตรงนี้
เนาะ
พี่ พืชผักทั้งหมดนี้ปลูกนี่ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ตอนนี้คือใช้ปุ๋ยสูตรเสมอครับผมสูตรเสมอสูตร15 15ครับผม
สูตร 15
คือครับผมคือมันเหมาะกับการละลายน้ำได้เร็วเนาะ
อืม โอ้ปลูกเป็นแถวเยอะเลยครับนี่ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมีเอาปุ๋ยคอกคือขี้วัวหรือขี้ควายคือมา
ดีที่สุดใช่ไหมครับ
ครับผมมันก็
รองพื้นก่อน
ใช่คือบำรุงดินเราต่อไป
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับใช้ปุ๋ยคอก
ครั้งหนึ่งเราแต่ก่อนเราก็ปลูก มันสำปะหลังก็คือมันก็ใช้พื้นที่เยอะมากเลยครับผม
ครับ
มันธรรมดามันก็กินปุ๋ยกินอะไรเยอะแยะมากเลย
อืม นี่ครับดูครับกำลังสวยเลยครับเนี่ยกำลังสวยงามมากเลยครับโตอันนี้กี่วันแล้วครับพี่กี่วัน
ตอนนี้ก็ประมาณสักเดือนครึ่งครับผมตั้งแต่หลังจากตั้งแต่ปลูกมา
เดือนครึ่ง
ครับผมเดือนครึ่งเดือนครึ่ง
สวยงามครับผมว่าอีกไม่นานน่าจะโอ้นี่
เนาะออกดอกออกช่อ
ออกครับช่อดอกเราแล้วครับนี่ครับ
ครับผม
นี่ครับช่อดอกกำลังออกแล้ว
แต่พูดถึงถ้าเรารู้จักดูแลคือเราต้องตกแต่งหน่อยหนึ่งก็สามารถ เก็บตัดเก็บได้ประมาณปีหนึ่งปีถึง2 ปีเนาะ
ใช่ครับ
ก็คืออยู่ที่เราดูแลไง
ใช่ครับดูการดูแล
ใช่ครับผม
เราก็พอเราเก็บรุ่นนี้ไปเราก็สามารถทำสาวได้ใช่ไหมพี่
ครับผม
ทำสาวได้
คือเราครับผมตกแต่งอะไรก็มันก็น่าจะได้
อืม แปลงผักแตงกวานะครับกำลังสวยครับ ออกดอกแล้วกำลังติดผลแล้วครับนี่มาดู ลูกนี้ครับ นี่ ครับกำลังออกดอกโอ้ยออกลูกเลยครับพอดี ครับแล้วก็ ดอกนี้กำลังติดนะครับ
มาถ่ายดาวเรืองหน่อยด้วยครับ
นี่ครับผมนี่กำลังสวยเลยครับ มาดูฝั่งขวาครับกำลังขมักเขม้นในการคัดเลือกแยกดาวเรืองนะครับนี่
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบด้วย
สวยงามครับ <laughs> สวยงามทั้งคนคัดแยกแล้วก็ดาวเรืองนะครับ
มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดาวเรือง
สวยงามมาก
ตอนนี้กำลังหาตลาดอยู่เนาะใครสนใจก็โอเคเนาะ
หาตลาดอยู่เนาะ ครับผมนี่ครับดอกสวยๆบานใหญ่ๆเลยครับสีเหลืองก็มี สีส้ม
เขตนี้มัน
สี
ครับ
ตำบลมัน
ทอง
อ๋อสีทองนะครับแล้วแต่พันธุ์
คืออยู่วะเนาะ บ่แม่นตำบลเนาะกันนี้เด้อเนาะตำบล
ตำบลผือ
นี่ครับ ผมว่า ทำได้สวยจริงๆครับนี่มีตลาดรองรับได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถนำไปส่งที่ตลาดใกล้เคียงนะครับ
แม่ค้าเราก็ดูแล้วก็น่ารักทุกคนเนาะ
ส่วน ครับน่ารักทุกคน <laughs> ยิ่งมีตลาดรองรับนี่เราก็ ปลูกแล้วเราสบายใจนะครับ มีที่ส่ง
เจ้าหน้าที่มาซอยขัดดอกไม้แค่นี้
ส่วนส่งนี่ส่งตลาดไหนครับ คุณพี่
ส่งจอมพระ
เป็นแนมกล่องนี้ไม่ย้ายแนมกล่องนี้ว่าย้าย
ตลาดจอมพระเป็นตลาดหลักใช่ไหมฮะ
ยายตุ๊กตา
ตลาดหลักเนาะ
ชั่วหนาเนี่ย
นี่ครับสวยมากเลย
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
เขากล้องเดี๋ยวสวยครับเดี๋ยวสวย
งามกว่าดอกไม้เลย
นี่
ทำให้สวย
สวยงามนะครับ ดอกดาวเรืองเดี๋ยวเราไปดูต้นเลยครับ
ต้นมันเตี้ยกับไผ่มันสูงๆเลยเดี๋ยวมาดู
ไปต่อเลยนะครับ
แต่ถ้าฝุ่นคือสิ่งงามอยู่ถ้าฝุ่นก็
นะครับ
ปีบางช่วงแล้ว มันก็มีแมงอยู่ บางครั้งบางทีมันก็
นี่ครับมาดูต้นเลยครับ
มีแมงมีอะไรอยู่
ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไม่ค่อยสูงนะครับแต่ก็ดอกค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร
มือนั้นไม่
นะครับ
ต่ำๆเหลือง
นี่ อันนี้กี่แถวครับดาวเรือง
หนึ่งสองเป็นนับเป็นคู่ดีกว่าเนาะ
ครับเป็นคู่
หนึ่งสองสามสี่คู่ครับผม
อันนี้กำลังเริ่มเลยใช่ไหมพี่เริ่มเพิ่งเริ่ม
ก็
หรือว่าเป็นรุ่นไหนเอ่ย
คือรุ่นแรกครับผมสำหรับปีนี้
สำหรับปีนี้นะ
กำลังเริ่มทำครับผมกำลังครับผม
ครับ กำลังสวยเลยครับผมเนี่ย ดูแล้วมีความสุขนะครับ
แต่ฝั่งนู้นก็มีนะสวน
ได้เดี๋ยวไป โอเคครับนี่ครับแล้วมาดูฝั่งซ้ายมือนะครับที่เป็นจุดที่เจ้าของสวนอยากให้ชมนะครับเป็น
แตงกวา
แตงกวา
เป็นขวัญตาเนาะ
ครับผม
คือมีพื้นที่ว่างๆแล้วก็ดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วก็ปลูกเพื่อได้กินนะครับครัว
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
หรือจะกินแล้วก็แบ่งขายให้พี่น้อง
แบ่งขายใช่
ถ้าเยอะกว่านั้นแล้วก็ส่งตลาด
ใช่ครับ
ใครครับผม
นี่
คือปลอดสารนะครับผมตัวนี้ปลอดสารคือ
นี่ ครับ
มีแมลงไหมก็พูดถึงช่วงแรกก็จะมีหนอนมีอะไรบ้างแล้วก็ หมั่นดูแลมันครับผมแล้วก็เห็นหนอนแล้วก็เด็ดๆออก
ครับ นะครับเจ้าของยืนยันนะครับว่าปลอดสาร
ปัญหา ปลอดสารกินได้ครับผม
นะครับ กินได้เลย
กินได้
เดี๋ยวสามารถเด็ดกินได้โชว์เลยครับนี่เจ้าของร้านโชว์เลยครับ นั่นเสียงกรอบเลยครับ <laughs> กรอบมากครับเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมปลอดสารนี่ชอบครับ
สุดยอด นี่พูดถึงความจริงครับผม
นี่ โอ้โหสุดยอดเลยครับ ผมเพิ่งผ่านมาเห็นนะครับเนี่ยก็เลยลงมาถ่าย
ครับผมดกมากเนาะ ตัวนี้เรามองไม่เห็นดอกแต่ภายใต้ข้างในมันก็มีอยู่เนาะ
นานเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมจะ
เยอะก็ยังมีอยู่
เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่
เปิดฝา
นี่ครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่ 2-3 ลูกนะครับ
เห็นแล้วมีความสุขเนาะ
ดกใช่ครับเห็นแล้วมีความสุขครับ นี่พื้นที่ขนาด กี่ไร่นะพี่เมื่อกี้นี้ พื้นที่ขนาด 6 ไร่ครับแล้วก็แบ่งมาทำผสมผสานอีกประมาณสักไร่2ไร่นะครับ
หกไร่ครับผม
นี่ครับพื้นที่โดยรอบ สวยงามจริงๆครับ สวยงาม
ตรงไปไกลเนาะ
ครับ
ตรงไปด้านหลังเนาะ นี่ก็ยัง
นี่ครับมีดาวเรืองครับผสมผสานไป
กำลังสวยเลย
มีแต่ผักปลอดสารนะครับแล้วก็สามารถเก็บกินได้เลยนะครับ เจ้าของสวนเขากินโชว์ครับอร่อยกรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับที่เป็น มะเขือเปราะนะครับ
มะเขือเปราะแล้ว
นี่ครับมองจากมุมนี้ไปก็นะครับจะมีมะเขือครับ มีดาวเรืองแตงกวานะครับ
ข้าวโพด
สองรุ่นแล้วก็มีข้าวโพดนะครับ มาดูอีกฝั่งข้างบนนะครับฝั่งนี้นี่ครับฝั่งนี้ก็มีครับ2 4 6 7แถวครับ มัน7แถว ครับ สวยงามเลยครับออกพร้อมกันนะครับเป็นรุ่นแรกที่เจ้าของสวนได้ปลูกไว้นะครับพื้นที่ตรงนี้
คือผม คือ ก็ปลูกห่างๆหน่อยคือเผื่อว่ามันจะสมบูรณ์เราก็จะ มันจะสูงขนาดหัวเนาะ
ครับ
ขนาด
ครับ
ความสูงมัน
ระดับหน้าอกนะครับ
ครับหน้าอกครับผม
นี่ครับส่วนใหญ่ก็เน้นใช้ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายของเรา นะครับแล้วก็เจ้าของบอกว่าทำเป็นอินทรีย์นะครับ อินทรีย์ก็
แล้วเราก็จะใช้
คนกินปลอดภัยครับคนทำก็ปลอดภัยเหมือนกันครับนี่สวนสวยๆมากเลยครับ
แล้วก็ใช้ปุ๋ยทางใบบ้างครับผมก็ทางใบเนาะ
มีการฉีดฮอร์โมนทางใบเพิ่มเติมนะครับมีการใช้น้ำหมักที่เราหมักเองใช่ไหมครับ
ครับผม เพิ่มเติม ครับผมคือผมเอามาผสมแล้วก็มากรองแล้วก็มาฉีดพ่นทางใบ
มี โอเค
จะเป็นช่วง เช้า
ครับ
ช่วงเช้าตรู่แล้วก็ช่วงเย็นครับผม
ช่วงเย็น
เนาะครับผม
โอ้ดีมากเลยครับนี่ครับผมชื่นชมเลยครับเห็น
ก็ มันลดต้นทุนของเราด้วยครับผม
ใช่ครับ เห็นต้น มะเขือที่โตแบบนี้ครับเขียวขจีแบบนี้ชื่นชมเลยครับว่าใช้ พวกอินทรีย์นะครับแล้วก็ในการฉีดพ่นปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ควายนะครับที่เราเลี้ยงไว้ ตามหมู่บ้านนะครับนี่กำลังสวยเลยครับ
มันยังไม่สูบมันลงมาเลย
ครับแต่ปัญหาหลักที่ เกษตรกรนะครับเจอนี่ครับน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการทำเกษตรในการทำ อินทรีย์แบบนี้ครับเพราะว่า มาดูสระน้ำครับลดเหลือ น่าจะแข้งหนึ่งนะครับ หน้าแข้งนะครับ ปัญหาหลักเลยครับจำเป็นต้องหาทุนมาเจาะบาดาลนะครับแล้วก็สูบน้ำเข้าสระ ครับเพื่อใช้ยามหน้าแล้งอีกต่อไปนะครับปัญหาหลักเลย นี่ครับ
ไงยังไม่มาตรฐานพอก็
ครับ นี่เจ้าของครับอยู่แบบพอเพียงครับอยู่แบบเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามไร่ท้องนา
ครั้งหนึ่งอยู่ใน ไปทำงานอยู่กรุงเทพใช่อยู่เลย ไม่รู้ว่าอยู่บ้านเราต้องทำยังไง
ครับ
ก็เพิ่งมากลับมาอยู่แล้วก็ต้องเริ่มตั้งหลักตั้งทุนใหม่
อืม
ครับผมก็ เพื่อจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจะได้จบเรียนสูง
ใช่ ทุนที่เอามาใช้ครั้งแรกนี้ประมาณเท่าไหร่พี่จำได้ไหมตอนที่มาจากกรุงเทพใหม่
ที่ใหม่ก็ประมาณสัก10,000
ๆ10,000ได้มา10,000
15,000 ตอนแรกประมาณ15,000แล้วก็ค่อยซื้อท่อซื้ออะไร
ครับ เราค่อยทยอยซื้อไปเรื่อยๆก่อน
มาเรื่อยๆได้มาแล้วก็เสริมมาเรื่อยแต่ตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
สังเกตดูพี่ท่อจากนู่นมาคือไปถึงนู่นแล้วคือมันท่อทั้งสายน้ำหยดมันก็โอเคไง
ก็ลงทุนเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ
ก็ลงทุนเยอะแล้วก็ ถ้ารวมกันสุดๆก็คือมัน4-5 หมื่นนะแต่เริ่มต้นแค่15,000ก่อนเอาคือสั้นๆก่อน
ครับผม ครับ
พอดีแล้วก็เริ่มขายได้แล้วก็เก็บเงินก็ซื้อมา
เราก็ทยอยซื้อเอาขยายขยายเอา
ขยายขยาย ครับผมก็ขยายออกมา
นี่ครับ
อย่างเครื่องสูบก็บอกว่าอยู่ก็ประมาณเครื่องสูบมันก็ 4-5-6 พันแล้วเนาะ
ครับเป็นเกษ ใช่ครับ
เออซื้อท่อซื้ออะไรมาก็หลายอย่าง
ก็เป็นเกษตรผสมผสานนะครับทำทุกอย่าง เก็บเงิน
ก็พอดีก็พูดถึงอยากจะสูบนาแบบนาห้วยนาสระมันก็ไม่ต้องเจาะบาดาลใช่ไหมแต่เราที่เราไม่ได้มีอยู่ในจุดนั้นเราก็ทำอยู่นี่ก็คือไม่มีน้ำเราทำไงอ๋อเราคิดว่าทำไงคือต้องเจาะบาดาลเนาะ
ครับ
ก็ไม่ใช่ใช่ครับผม
นี่ครับมาดู
ที่สอง
นี่ครับคอกนะครับ เลี้ยงวัวใช้พี่เลี้ยงกี่วัวกี่ตัวครับนี่
ตอนนี้มี6ตัวครับผม
มี6ตัวนะครับวัวมี6ตัวแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกนี่ครับ
ครับผม
ใช้ในการ ใส่ปุ๋ยนะครับ
ใส่ปุ๋ยแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราจะทำเป็นปุ๋ยหมักไงถ้ามีเวลาทำเป็นครับผมปุ๋ยหมักก็บ้าง
ปุ๋ยหมัก ใช่ครับ เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาน้ำมาฉีดพ่นก็ได้
แช่น้ำ ครับผม
นะครับ
จะเป็นปุ๋ยหมัก
นี่ครับ ออกมาอยู่แบบนี้ครับบรรยากาศดีนะครับ โอเคครับ
อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
นี่ครับมาดูพื้นที่ตรงนี้ครับเลี้ยงกบนะครับ
ตัวนี้สลับเป็นตัวนี้เป็นแม่พันธุ์เนาะ
เป็นแม่พันธุ์นะครับกบแม่พันธุ์
ครับผม มีเยอะอยู่เนาะ
กำลังเริ่มเลี้ยงนะครับ
คือแม่พันธุ์กบ
นี่เนี่ยนั่นนะครับเยอะแยะเลยครับ <laughs> เต็มเลยครับกำลัง
ก็อยู่เต็มเลยครับผม
เริ่มเลี้ยงนะครับโอ้มีตัวใหญ่ด้วยนะครับ ตัวใหญ่อาจจะตกใจนะครับเพราะว่าเราไม่เคยได้มานะครับ
ครับผม
นี่ เดิมทีเลี้ยงกี่ตัวครับผม หรือว่าเราซื้อตัวเล็กๆมาเลี้ยง
คือซื้อจากเขาครับผมคืออาจจะเป็นแม่พันธุ์เขามาจากเขา
ครับ
ซื้อมาเป็นโล
เป็นโล
ซื้อมาเป็นโลแล้ว
อันนี้เป็นรุ่นแรกเหรอพี่
ครับผมอะไรนะ
เป็นรุ่นแรกที่ใช้เลี้ยงหรือเปล่าครับอยู่นี่
ครับผมรุ่นแรก
รุ่นแรกเนาะ
ผ่านมา1 ปีนะครับผมเนี่ย
โอ้ อาหารที่ให้ก็คือเป็นอาหารพวกอาหารปลาใช่ไหมปลาดุก
ครับผมหัวหารอาจจะเป็นหัวหารปลาดุก
อาหารปลาดุกเนาะ
ครับผม
นี่ครับ ก็อยู่แบบพอเพียงครับเลี้ยงกบนะครับปลูกผัก ปลูกดาวเรืองครับพอมีรายได้ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้อาจจะมี
ปลา
นะครับทำโรงเรือนไว้แล้วครับอาจจะมีการขยายเพิ่ม นะครับ ก็อยู่ที่ทุนนะครับทุนเราก่อน นี่ครับพื้นที่ตรงนี้
อยู่ที่ทุนก็แล้วก็ตลาดด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม ในกรณีที่ว่าสารหยดบางครั้งมันหยดไม่ค่อยเต็มที่
อ๋อ
ก็หมายถึงว่าคือว่า พืชต้องการน้ำเราก็ต้องอาจจะปล่อยมาตามร่องบ้างไง เอาปล่อยไปตามร่องให้มันความชุ่มชื้นของมัน
อืม เอ๊ะดาวเรืองนี่เราจำเป็นต้องให้น้ำ ประมาณไหนกี่วัน
ก็พูดถึงให้ผมจะให้เช้าเย็น
ให้ เช้าเย็น
ครับผมทุกเช้าเย็น
เขาต้องการชอบน้ำไหมครับพื้นนี้ชอบน้ำ
ไม่ต้องไม่ชอบน้ำครับผมแค่มีความชุ่มชื้นของ
มีความชุ่มชื้นพอสมควรก่อน
ครับผมแค่หยดแค่ฉีดนิดหน่อยก็โอเคถือว่าอยู่ได้เนาะ
อ๋อ นี่ครับนี่ครับมาดูดอกนี่ครับก็ใหญ่นะครับ ก็อีกไม่กี่วันจะได้เก็บหรือเปล่าพี่ประมาณกี่วัน
สำหรับตัวนี้ก็ประมาณอีกสัก4-5 วันนะน่าจะโอเคกูน่าจะเต็มฝ่ามือเนาะสำหรับมีดแรกเนาะ
4-5 วันเนาะ อ๋อ ครับเต็มฝ่ามือ ครับผม
<coughs>
ครับตามเลยตามไปเลยครับ
คือเราแต่ฝั่งนู้นอาจจะดูแลไม่ค่อยทั่วถึงมั้ง
น้ำอาจจะน้อยนะครับใช่ไหม
สังเกตดู ใบมันสวยมากเลยอะ
อ๋อเนี่ยครับใบเขียวมากเลยครับดูดอกก็ตูมอีก 4-5 วันก็น่าจะได้เก็บ ไปจำหน่ายนะครับส่งตลาดที่อำเภอจอมพระนะครับ
ครับผมเจ้าพระก็มีขาประจำอยู่นะครับผม
ครับดู มีขาประจำเนี่ยครับก็ เราต้องดูแลให้ดีแล้วก็ส่งตลาดนะครับ นี่ พื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ในการปลูกดาวเรืองนะครับนี่
สำหรับนี่เป็นกบแล้วเนี่ย
ดาวเรืองครับ
ต้องขายไหมกบเนี่ย
นะครับเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกดาวเรืองที่จะคัดส่งตลาดนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบถามราคา
ตลาดไดแน่ทรงบอกเขา
ครับเฮ้ย รุ่นนี้ราคาขายยังไงครับผม
อันนี้50 ตังค์
50 ตังค์ครับ
คนน่ะ เป็นเงินเมื่อกันยังวะ
เราคัดตามขนาดใช่ไหมครับ
จ้า
ว่า ขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่ รายได้เป็นไงบ้างครับผม พอ นำมาหมุนเวียนในครอบครัว
รายได้ก็ดีอยู่อาทิตย์หนึ่งมันสิได้พันหนึ่งมันสิได้อยู่ประมาณ2,000
ครับ
ถึง 3,000ถ้าปลูก2,000 ต้นจั่งซี้นะ
ครับ
อืม
มันได้ได
นับมึงบ่ถึง
อันนี้บ่ถึงดอกมันพันกว่า
ประมาณพัน
อ๋อนี่กำลังเริ่มใช่ไหมครับ
มันก็ได้อยู่พัน 1,400 1,500 มันได้อยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง
ครับ อาทิตย์ละ4,500เนาะ
ต่อดาวเรืองแค่นี้นี่
ต่อ
แค่10แถว
10แถว
10แถว
แถวเราประมาณ60ต้นได้บ่นี่
เกินปลูกที่
80ต้น ก็ระวัง
แล้วพันธุ์นี้เราซื้อจากไหนครับ
ประมาณ 8ประมาณ1,000ต้นเนี่ยซ้ำนี่
สั่งน้ำเฟซแหน่ซื้ออยู่สุรินทร์แหน่
อ๋อเป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการ
แม่น
ครับเขาเรียกพันธุ์อะไรครับผม
อันนี้
อันนี้ สีเหลือง
อันหยังนี่เนาะอันนี้ตาบาน อันนี้ตาบาน แต่ข้างล่างนี่จังของเฉลิม
มันต่างกันไหมครับสีเหลืองกับสีส้มเนี่ย
บ่ต่างกัน
ว่าต่างกัน
มันก็ต่างแต่สีแล้วแต่
แล้วแต่
ตลาดต้องการเหมือน
ตลาด
แม่ค้า
เดิม
ใช่
บางตลาดก็บ่มักสีทอง
อืม
เออ
บางตลาดก็มักสีตลาดเจ้าพานี่มักสีนี่
อ๋อ
อืม
หมักสีเหลือง
สี เหลืองดอกคูณ
น้ำดอกคูณ
ครับ อืม ถุงนั้นเราคัดรวมนี่ คัดตามกิโลไหมหรือว่าถึงโลไหมไซส์
คัดไซส์
คัดไซส์
คัดไซส์ ถุงหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ150 ถึง 200
โอ้
200ดอก
ราคา
ประมาณ60-70 ตังค์ ดอกละ70 ตังค์
แล้ว70 ตังค์ก็ตีไปเท่าไหร่ถุงหนึ่งถุงละ
7 2 14 ถุงละ 140 บาท
ประมาณ140 105 140 150 บาท
150 บาท
ประมาณนี้
นี่ครับเป็นรายได้ทุกอย่างเลยครับเกษตรกรทำ แบบนี้นะครับมีรายได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ดูแล้วสนใจนะครับ ก็ ลองทำดูครับศึกษาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำ
ศึกษาก่อนไม่ง่ายไม่ง่าย
ครับ ไม่ง่ายไม่ง่ายครับก็ศึกษาจาก
ไม่ง่ายแต่ไม่ยาก
ไม่ยาก
ช่อง YouTube นะครับ สามารถศึกษาได้จากหลายทางนะครับ
หรือมา
ศึกษาก่อน
สอบถามเจ้าของสวนเขาก็ได้นะ
ครับหรือสอบถามจากเจ้าของสวนนะครับพิกัดอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่บ่ได้ล่ะ
บ้านโนนกลาง
บ้านโนนกลางเนี่ยเนาะตำบลผือ
ตำบลบ้านผือนะครับอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
061 176 0452
ใคร
061-176-0452 โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้
สนใจติดต่อได้
ตรงหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่มาดูพื้นที่ 6 ไร่นะครับ ปลูกแบบผสมผสานนะครับ พื้นที่ทางซ้ายก็
สนใจดอกไม้
ข้าวโพดนะครับมะเขือ
เขือ
แตงกวาแล้วก็ดาวเรือง
ข้าวโพดนี่ก็เดือนหน้าแล้วมั้ง
นี่ครับ
มะเขือครับผม
เดือนนี้ละ
เดือนนี้แหละสิ้นเดือนนี้แหละ
สิ้นเดือนละข้าวโพด
ผมเห็นแล้ว
ปีใหม่
ด้วยครับ
ชื่นใจนะครับ <laughs> แต่ขาดอย่างเดียวคือต้องหาทุนในการเจาะบาดาลนะครับ น้ำนะครับ
สำคัญเนาะ
สำคัญมากเลยครับตัวนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดู การทำสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่จะได้ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
หลวงพี่น้ำ